สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Flipsmile ครับ วันนี้ผมจะมารีวิวปากกาควงที่เราสามารถใส่แท่งเรืองแสงเข้าไปข้างในได้นะครับ เดี๋ยวเป็นยังไงเรามาดูกันเลยครับ
โอเค อันนี้ก็เป็นปากกาควงที่ใส่ไส้เรืองแสงนะครับ เดี๋ยวเราจะมาแกะดูกันว่า ระหว่างใส่ไส้กับไม่ใส่ไส้เนี่ยจะยังควงได้อยู่ไหมนะครับ ส่วนตัวเนี้ยแพ็กเกจเนี่ยไม่ต้องตัดนะครับ ปกติเราจะตัดขอบใช่ไหมครับ แต่อันเนี้ยเราสามารถเลื่อนออกมาได้เลย ข้างในเนี่ยเขาก็จะมีตัวแท่งไฟมาให้สองอันนะครับ แกะมาแล้วนะครับ วิธีการเอาไส้เรืองแสงใส่เข้าไปนะครับ ก็คือเราต้องถอดส่วนที่เป็นยางตรงนี้ออก นะครับ อ่า ค่อยๆ ดึงออกแบบนี้ นะครับ เราก็จะได้ออกมาสองส่วนแบบนี้ แล้วเราก็ เอาตัวแท่งเรืองแสงเนี่ยครับใส่เข้าไป โอเค ผมเอาสีชมพูแล้วกัน อ่า เวลาใช้เราก็ต้องหักผมว่าหลายๆคนน่าจะเคยเล่นตอนเด็กนะครับ ถ้าเราหักแล้วมันจะเรืองแสงออกมา อ่า หักให้เรียบร้อย อ่า ไม่แน่ใจว่าในกล้องจะ เห็นว่าเรืองแสงไหมนะครับ เพราะว่าถ่ายตอนกลางวัน แต่ว่าถ้าสายตาเนี่ยมันจะมีความเรืองแสง นิดนึง อ่า โอเค แล้วเราก็ใส่เข้าไปครับ อ่า ตัวบอดี้ปากกาเนี่ยเริ่มเห็นสีชมพูลางๆนะครับ แล้วก็ปิด กลับเข้าไป โอเค ก็เป็นที่เรียบร้อย โดยรวมนะครับ ปากกาตัวนี้เนี่ยผมว่าไปในทางที่ค่อนข้างหนักนิดหนึ่งนะครับ ก็ น้ำหนักเนี่ยถือว่าใช้ได้เลยนะครับ ไปทางหนักนิดหนึ่งไม่เบาเลยนะครับ ก็ก่อนใส่ไส้เรืองแสงนะครับ ก็สามารถควงได้ ผมว่าก่อนใส่ไส้นี่น้ำหนักก็โอเคเลยนะครับ แล้วก็หลังใส่ไส้ไปแล้ว น้ำหนักก็เพิ่มมาอีกนิดนึง แต่ว่ามันจะมีเสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กนะครับ ของตัวไส้ที่กระทบอยู่ด้านในก็ แล้วแต่ความชอบเลย แต่ผมรู้สึกว่าถ้าเกิดเราเอาไส้ออกเนี่ย ตัวปากกามันจะเบากว่ากันนิดเดียวเองครับ แล้วก็สามารถควงได้เช่นเดียวกัน ในส่วนของตัวปากกาเนี่ยครับ ข้อเสียคือตัวปากกาเนี่ยมันไม่มีความยืดหยุ่นเลยนะครับ ก็คือถ้าหักเนี่ยก็คือหักเลยนั่นเองนะครับ ดังนั้นท่าที่เราต้องอาศัยการดีดบางท่าเนี่ยครับ อาจจะทำได้ยากหน่อย เพราะว่าตัวปากกานี้ไม่ค่อยมีความยืดหยุ่นนั่นเอง แต่สิ่งหนึ่งที่ผมชอบคือชอบหัวเหล็กของปากกาตัวนี้ครับ ตัวหัวเหล็กของเขาเนี่ยมันไม่ได้เอามาจากปากกาจริงๆครับ เหมือนเป็นการขึ้นรูปมา เราจะเห็นว่าปากมันปิดสนิทไม่มีรูเลย ผมชอบแบบนี้ผมว่ามันดู เรียบๆน่าสนใจดีนะครับ ก็สวยงาม
ครับก็จบไปแล้วสำหรับการรีวิวปากกาควงนะครับ แล้วก็ถ้าชอบนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ เราไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ
ก็ สวยงาม